ความเดิมตอนที่แล้ว ให้ครูแว่นช่วยแนะนำมีด Victorinox หน่อย ผมมีงบอยู่ 2,000 ถ้ามี 2,000 นี่ นวดไหม ชอบนวดไหมเราอะ ไม่ครับ ผมไม่ใช่พวกชอบเที่ยวอย่าง Victorinox เป็นแบรนด์มีดที่มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สารคดีมีคม สวัสดีครับ ผมมาพิจารณาดูแล้วนะ ผมมีเงินอยู่ 1,500 ผมว่าจะลองไปสถานบันเทิงดู หรือผมจะซื้อมีดเล่มไหนดีครับครูแว่นช่วยแนะนำหน่อยนะครับ ถ้ามีงบ 1,500 นี่ มันค่อนข้างจะตึงๆหน่อยนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีไปสักทีเดียวเลยนะ มันจะอยู่ในรูปแบบของอพาร์ตเมนต์นะ อยู่แถวไหนอะเราฮะพักอยู่แถวไหน อยู่แถวรัชดาครับ แต่อยู่แถวรัชดานี่ รัชดา 17 ลองไปดู ถ้าอยู่ลาดพร้าวล่ะครับ ลาดพร้าวนี่ก็ต้องลาดพร้าว 130อะนะ ถ้าคุณกำลังมองหามีด ในราคาต่ำกว่า 1,500 บาท และอยากได้สินค้าแบรนด์เนมที่ไม่ใช่ แบรนด์จีนนะ มี Cold Steel 1911 นี่ 1911 Folder เป็นมีดแบรนด์มาจากอเมริกานะ แต่ฐานการผลิตตอนนี้อยู่ที่ไต้หวัน ซึ่งอาจจะมี กรณีข้อพิพาทกันที่ไต้หวันมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ก็ไม่ส่งผลอะไรกับการผลิต Cold Steel ก็ยังคงผลิตต่อไปนะ ไต้หวันนี่ก็ไม่รู้ เป็นของใครนะ ตามบางตำราก็ อเมริกัน บางตำราก็จีน แต่ช่างมันเถอะ เราดูแค่ Cold Steel ขอเป็นของแท้ก็พอ ที่ร้านผมนี่จะจำหน่ายแต่ Cold Steel แท้ๆเท่านั้นนะ ส่วนราคาที่คุณอาจจะเห็นตามแพลตฟอร์มต่างๆนี่ ก็อาจจะเช็คกับทางร้านค้าที่เขาจำหน่ายดูเพื่อความสบายใจ แต่ถ้าซื้อที่ร้านผมนี่สบายใจได้ว่าแท้แน่นอน ไม่ต้องห่วง 100% Cold Steel 1911 นี่เป็นมีดในระดับที่ จับต้องได้ เป็นแบรนด์เนมในราคาที่ไม่แพง แต่คุณภาพสูงมาตรฐาน Cold Steel เลย ตัวนี้ใช้ใบมีด เบอร์เหล็ก 4034 SS ก็เรียกว่าใช้ได้นะฮะ มันก็ระดับเดียวกับพวก 420 XT เป็นแบบเป็นสแตนเลสเกรดที่เขาใช้กันทั่วๆไปนี่แหละ นะ ด้ามจับก็เป็นไนลอน glass fiber ก็พลาสติกชนิดหนึ่งนี่ละ ไม่มีปัญหา ใบมีดนี่มีขนาด 3 นิ้ว และรูปร่างหน้าตาก็ หล่อเหลาเอาการเลย แถมมี ที่ล็อกใบมีดให้อีกนี่อยู่ด้านหลังนี่ ถ้าคุณต้องการจะใช้การหนัก ตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์คุณได้เพราะว่ามันมีตัวช่วย safety ด้วยนะ รูปร่างหน้าตาดี มีดรุ่นนี้ก็ ย้ายคลิปไม่ได้มาด้านเดียวก็เหมาะสำหรับคนถนัดขวา ระบบการเปิดแบบ flipper เปิดง่ายเปิดไวพอเปิดไปแล้วไอ้ตัว flipper ก็จะมาเหมือนเป็นการ์ดมากันนิ้วเราอีกทีนะ ในเรื่องของความคมนี่คมทนก็เรียกว่าระดับมาตรฐานทั่วๆไป คมก็สึกง่ายลับง่ายตามสไตล์มีดสแตนเลสสตีลเกรดเริ่มต้นนะ มันดีตรงที่มันลับง่ายนั่นเองไม่มีปัญหา เราต้องแยกให้ได้ก่อนว่า ความแตกต่างของศรัทธาและความเชื่อนี่มันต่างกัน เพราะว่าศรัทธานี่มันเป็น ของหินเหล็กไฟ ใช่ศรัทธามันเป็นของหินเหล็กไฟในขณะที่ความเชื่อมันเป็นของความเชื่อมันเป็นของบอดี้สแลม ไม่รู้หรือไง
มุกอย่างนี้ก็ยังเล่นหรือครับครู
โดยรวมแล้วกับค่าตัวนี่ ซื้อเล่นได้เลยนะมันเป็นมีดกลุ่มที่เขาออกแบบมาให้คุณ นำไปใช้ แล้วก็สามารถลับคมคืนแบบง่ายๆ แต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่าไม่ชอบใจก็ติดตามรายการไปเรื่อยๆ